ครูสมพงษ์เนี่ยเดิมเป็นครูสอนโรงเรียนประชาบาล เสร็จแล้วต่อมาแกก็ย้ายไปทำงานเป็นเสมียนแผนกศึกษาธิการอยู่ที่อำเภอ ตั้งแต่ครูสมพงษ์ไปทำงานที่อำเภอนี่รู้สึกว่าแกออกจะใหญ่โตค่อนข้างจะเคืองกลางกว่าแต่ก่อน เพราะว่าชาวบ้านแถบวัดโบสถ์เมื่อมีธุระจะต้องไปติดต่อที่อำเภอก็ได้อาศัยครูสมพงษ์นี่แหละช่วยวิ่งเต้นเป็นธุระให้สะดวก เพราะว่าครูสมพงษ์ รู้จักคนบนอำเภอมาก เหตุนั้นชาวบ้านที่ได้อาศัยครูสมพงษ์ก็พากันเอาใจยกย่องเพื่อจะเอาไว้ใช้ แต่ว่าครูสมพงษ์จะเข้าใจยังไงไม่ทราบได้ถึงได้ออกจะมีกิริยาพองๆกลางๆคล้ายๆกับว่าเป็นคนใหญ่คนโตกว่าเดิมมาก ครั้งหนึ่งครูสมพงษ์จัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ บ้านแกไม่อยู่ไกลจากวัดโบสถ์เท่าไหร่แล้วก็นิมนต์หลวงพ่อทองไปสวดมนต์เย็นฉันเช้าด้วย ขอยืมข้าวของเครื่องใช้ ที่วัดโบสถ์เอาไปใช้ในงานเกือบทั้งหมด ยังไม่ถึงวันงานก็มีคนร่ำลือกันกระฉ่อนว่างานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของครูสมพงษ์คราวนี้ใหญ่โตมากเพราะว่าแจกการ์ดตั้งหลายร้อย โดยเฉพาะพวกครูในโรงเรียนนี่ได้รับการ์ดเชิญทั่วทุกคนแล้วยังเชิญไปถึงข้าราชการอำเภออื่นๆตลอดจนข้าราชการที่จังหวัดอีกด้วย แล้ววันงานจะมีผู้ใหญ่มาหลายท่านในอำเภอหัวหน้าสถานีตำรวจศึกษาธิการอำเภอเป็นต้น ซึ่งนับว่าเป็นการจัดงานที่ใหญ่โตล้ำหน้ากว่างานอื่นๆในคลองนี้ทั้งสิ้น พอถึงวันงาน พอได้เวลา หลวงพ่อก็ นั่งเรือพายเข้าคลองไปบ้านครูสมพงษ์ กว่าจะเทียบเรือเข้าท่าได้ก็หลายนาทีเพราะว่าเรือเล็กเรือใหญ่มันจอดเกะกะเต็มไปหมดนะ ก็มีคนมานิมนต์ท่านขึ้นบนบ้าน หลวงพ่อทองท่านก็ขึ้นจากเรือ ล้างเท้าเรียบร้อยก็ขึ้นบ้านใหม่ครูสมพงษ์ ก็นึกแปลกใจว่าคนบนบ้านเยอะแต่ทำไมนั่งกันเป็นวงวง แต่พอเดินผ่านกลุ่มคนเหล่านั้นท่านก็เห็นได้ชัดว่ากำลังเล่นไพ่กันอยู่สัก 4-5 วงเห็นจะได้ หลวงพ่อท่านก็ทำเป็นไม่สนใจก็เดินไปยังที่ที่เขาจัดเตรียมไว้สำหรับพระสวดมนต์ ก็มีพระสงฆ์วัดอื่นที่รับนิมนต์มานั่งรออยู่ครบแล้ว โดยที่ หลวงพ่อทองเป็นประธานของสงฆ์ในสถานที่นั้น พอท่านนั่งลงก็มีคนเอาน้ำมาประเคน แต่ท่าทางคนประเคนเนี่ยโอนเอ็นโอนเอ็นออกจากแก่ดีกรี หน้าก็แดงพูดพล่ามเนี่ยกลิ่นเหล้านี่ฟุ้งไปหมดนะ หลวงพ่อทองท่านก็รับประเคนน้ำเสร็จก็ยกแก้วน้ำขึ้นจะดื่ม แต่ก็ต้องรีบวางลงเพราะว่าแก้วน้ำนั้นกลิ่นเหล้าหึงเลยแสดงว่าเขาใช้รินเหล้ากินกันก่อนแล้วก็เอาใส่น้ำมาถวายพระในคงเข้าใจว่าจะได้บุญมากหรือไงไม่รู้ หลวงพ่อท่านก็ ทำเป็นปกติไม่ได้แสดงกิริยาอะไร พิจารณาเห็นว่าเป็นเวลาสมควรจะสวดมนต์ได้แล้วพระสงฆ์ก็มาครบแล้ว ก็กวักมือเรียก คนที่รู้จักเนี่ยเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกให้ไปเรียกครูสมพงษ์มาจุดธูปจุดเทียนบูชาพระแล้วรับศีล อีตาคนนี้ก็หายไปเดี๋ยวก็กลับเข้ามา มาเรียนหลวงพ่อทราบว่า ครูสมพงษ์ยังมีธุระอยู่ ลุกมาไม่ได้ หลวงพ่อทองก็ซักว่าครูสมพงษ์ทำอะไรอยู่ เขาก็บอกว่าขาไพ่ขาดไปคนหนึ่งหลวงพ่อ ตัวเจ้าภาพต้องลงขัดขาแทนนี่ยังไม่หมดปียังมาไม่ได้หลวงพ่อ นิมนต์หลวงพ่อรอสักเดี๋ยวนะ หลวงพ่อท่านก็พยักหน้าไม่ว่าอะไร จนสักพักครูสมพงษ์ก็มา พูดเลอะเลอะเทอะเทอะเป็นเชิงขออภัยที่ทำให้พระต้องรอเพราะตัวยังไม่เสร็จธุระ แต่ไม่ได้บอกว่าธุระอะไร ต่อจากนั้นก็จุดธูปเทียน ก็มีคนอาราธนาศีลให้ ก่อนที่หลวงพ่อทองจะให้ศีลก็สังเกตคนบนเรือนว่าจะมีใครตั้งใจรับสมาทานศีลกันสักกี่คนก็เห็นแต่นั่งประนมมือคอพับคออ่อนสัก 3-4 คนเห็นจะได้ นอกนั้นก็เล่นไพ่กันสนั่นไปไม่สนใจ พอจบอาราธนาศีลหลวงพ่อทองก็ตั้งตาลปัตรเริ่มให้ศีลจบแล้วก็ โยมก็อาราธนาพระปริตรนะ แต่ก่อนจะอาราธนาคนอาราธนาก็เข้าไปกระซิบหลวงพ่อ แนะนำหลวงพ่อบอกหลวงพ่อไม่ต้องสวดมากแล้วครับหลวงพ่อนิดหน่อยเป็นพิธีก็พอเพราะเดี๋ยวก็จะต้องเลี้ยงคนกันอีกเยอะเสียเวลา หลวงพ่อทองได้ฟังก็ยังเฉยๆอยู่ไม่พูดว่าอะไร ท่านก็นำพระสงฆ์สวดมนต์ตามลำดับ สวดมนต์ยังไม่ถึง5 นาทีครูสมพงษ์ที่นั่งอยู่ลุกพลุบหายไปหลังบ้านแล้วก็ไม่กลับมาฟังพระอีกเลยจนพระสวดมนต์จบนะ ได้ความว่า ลงไปรับรองพวกจากอำเภอข้างล่าง ซึ่งเชิญเข้ามารับประทานอาหาร หลวงพ่อทองก็พิจารณาว่าเสร็จกิจของท่านแล้วก็บอกลาคนที่นั่งอยู่ใกล้ๆลุกขึ้นนำพระสงฆ์ลงจากบ้านไป ความรู้สึกของท่านจะเป็นยังไงก็ตามทีนะแต่ตอนลงจากบ้านในสีหน้าท่านไม่เหมือนกับตอนขามาเลยนะลงเรือได้ก็บอกเด็กให้รีบพายออกไปโดยเร็ว จนกระทั่ง เรือเนี่ยพ้นจากเขตสวนบ้านครูสมพงษ์ไปแล้วหน้าตาท่านถึงได้เป็นปกติเหมือนเมื่อตอนขามา คืนวันนั้นหลวงพ่อ นอนไม่หลับ ก็คิดลังเลใจว่า รุ่งเช้าจะไปฉันที่บ้านครูสมพงษ์ดีหรือจะให้พระไปแทนดี ตกลงใจว่า ก็ ไปสวดมนต์เย็นให้เขาแล้วเดี๋ยวฉันเช้าก็ให้พระอื่นไปฉันแทนก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นพอรุ่งเช้า ท่านก็ให้เด็กไปตามพระในวัดมาพบรูปหนึ่งมอบหมายให้ไปฉันเช้าที่บ้านครูสมพงษ์แทนตัวท่าน จากนั้นท่านก็ทำกิจวัตรประจำวัน อยู่ที่วัดนั่นแหละ จนกระทั่งสายโขอยู่ พระที่ ไปฉันเช้าที่บ้านครูสมพงษ์ได้กลับวัด ท่านก็เรียกมาพบถามว่าทำไมถึงได้กลับช้านัก พระรูปนั้นก็ตอบว่าเมื่อคืนนี้มีเรื่องเกิดที่บ้านครูสมพงษ์ ตำรวจที่จังหวัดมาจับไพ่ จับเอาคนเล่นคือตัวเจ้าของบ้าน คือครูสมพงษ์ไปด้วยคนเล่นไปด้วย ไปโรงพักจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่กลับมาเลยที่บ้านเนี่ยครุครังไปหมด แม้กระทั่งพระไปถึงที่แล้วที่พระก็ยังไม่มีคนจัดกลัวเราหนวุ่นวายเป็นการใหญ่ ถึงได้จัดที่พระเสร็จพอพระจัดเสร็จเอาอาหารไม่มีแม่ครัวโดนจับไปกับเขาด้วยเพราะลงเล่นไพ่กับเขาเหมือนกัน กว่าจะมีคนทำอาหารคาวหวานได้ก็สายพระหิวแสบท้องไปตามๆกัน เมียครูสมพงษ์ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง พอห่วงหน้าพะวงหลังไอ้เรื่องผัวโดนตำรวจจับไป จนกระทั่งว่าพระสงฆ์ฉันเสร็จนี่ดอกไม้ธูปเทียนไทยทานก็ไม่มีถวาย หลวงพ่อทองฟังเรื่องจบก็นึกขำในใจ ก็ซักพระองค์นั้นบอกว่าอ้าวแล้วตอนเช้านี่ไม่มีไพ่เล่นให้พระดูเหรอ ถ้ามียังไงหลวงพ่อ แม้กระทั่งคนจะช่วยยกอาหารถวายพระยังหายากเลย หลวงพ่อทองท่านก็ยิ่งขำ นั่งหัวเราะอยู่รูปเดียว บ่ายวันนั้นเองครูสมพงษ์กับพวกขาไพ่หลายคน กลับมาจากสถานีตำรวจมาขึ้นเรือที่ท่าวัด ก็เดินมาหาหลวงพ่อทองที่กุฏิ พอนั่งเรียบร้อย ครูสมพงษ์ก็บอกว่า แม่ หลวงพ่อช่วยรดน้ำมนต์ให้พวกผมทีโอ้ทำบุญแท้ๆกลับซวยได้ โดนเข้าตัวไปขังกรงสักคืนนะหลวงพ่อกว่าจะเสร็จเรื่องนะเสียค่าปรับเรียบร้อยครึ่งวันนะ ช่วยรดน้ำมนต์แก้ซวยทีนะพ่อ พอครูสมพงษ์พูดจบพวกพ้องที่มาด้วยก็พูดขอร้องกับหลวงพ่อเซ็งแซ่ไปตามๆกัน เพื่อขอให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ หลวงพ่อทองท่านนั่งคิดอะไรอยู่พักเสร็จแล้วก็บอกครูสมพงษ์บอกว่า ครู น้ำมนต์ของฉันน่ะไล่ความซวยไม่ได้หรอกครู ไอ้เรื่องรดน้ำมนต์เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ว่ากันทีหลังเถอะ ฉันยังข้องใจอยู่เรื่องที่ครูพูดตะกี้เนี่ย บอกว่าทำบุญแล้วซวยเนี่ย เรื่องนี้ฉันว่าครูพูดผิดนะ ทำบุญแล้วมันต้องได้บุญสิ แต่ที่ครูต้องเข้ากรงขังเนี่ยมันเรื่องทำไม่ดี มันถึงต้องเข้ากรงกัน อ้าวก็ผมนิมนต์พระไปสวดมนต์เลี้ยงพระที่บ้านเนี่ยไม่ได้ทำบุญหรอกเหรอหลวงพ่อ ก็ถ้าครูมีสวดมนต์แล้วเลี้ยงพระแค่นั้นตำรวจที่ไหนจะกล้ามาจับเอาครูกับพวกไปได้ มีไหมนะตำรวจที่ไหนแล้วเขาไปจับคนทำบุญบ้าน แต่นี่มันทำบุญบังหน้า ดันติดไพ่บนบ้านตั้งหลายวง ถึงได้ถูกเขาลากคอไปปรับจนร้องว่าซวยไปตามๆกัน เอาละฉันน่ะอัดอั้นตันใจมานานแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ เดี๋ยวจะพูดให้สิ้นซากเสียที นะ เดี๋ยวนี้คนทำบุญเอาหน้ามันชักจะเยอะ เอาพระไปเป็นเครื่องแสดงตามบ้าน พระก็มีหัวใจเหมือนกันนะครูนะ ไม่เหมาะไม่สมยังไงเดี๋ยวฉันจะว่าให้ครูฟัง ไอ้เรื่องคนทำบุญเวลาเนี้ย มันมีอยู่3อย่าง 1. ทำด้วยความตั้งใจจะเอาบุญจริงๆ 2. ทำตามอย่างเขาเพราะเข้าใจว่าดี 3. ทำเสียไม่ได้3อย่างนี้ต่างกันยังไงเดี๋ยวครูฟังให้ดีนะ ข้อแรก ทำบุญด้วยความตั้งใจจะเอาบุญจริงๆเนี่ย หมายถึงว่าคนที่เขาต้องการเอาบุญเป็นใหญ่ จะให้บุญติดตัวไปเป็นเสบียง สำหรับตัวเอง เพราะพิจารณาเห็นว่าเท่าที่ตัวมีชีวิตอยู่มีสุขสบายอย่างนี้ ก็เป็นเพราะบุพเพกตปุญญาตา คือบุญที่ทำมาไว้แต่ปางก่อนมาอำนวยผล จึงผาสุกกว่าคนอื่นอีกเยอะ แล้วก็ต้องการจะเติมบุญให้ยืดยาวต่อไปถึงได้ทำบุญด้วยความตั้งใจเพื่อปรารถนาความเจริญเป็นที่ตั้ง เช่นว่าปลูกบ้านใหม่ก็อยากจะให้เกิดสิริมงคล ก็นิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ถวายทานด้วยความเคารพ ถึงเวลาพระมาก็ต้อนรับด้วยคารวะ พระสวดมนต์ก็ตั้งใจฟังจนจบ เขาก็นึกว่าการกระทำเช่นนี้เป็นบุญแก่ตัวแบบนี้เนี่ยเรียกว่าทำบุญด้วยความตั้งใจเอาบุญจริงๆต่อไปพวกที่สอง พวกนี้ทำตามอย่างเขาเพราะเข้าใจว่าดี คือบางคนไม่มีความรู้เลยว่าบุญคืออะไร ทำไปแล้วเกิดผลอย่างไร แต่เห็นคนอื่นเขาทำกันแล้วดีคืออยู่เย็นเป็นสุข ก็อยากจะทำอย่างเขาบ้างเพราะเข้าใจว่าทำไปแล้วจะดีเหมือนเขา เช่นพวกที่ห่างวัดไม่เคยบวชเคยเรียนแต่ยังอุตส่าห์เลื่อมใสทำบุญทำทาน เขาแนะให้นั่งตรงไหนก็นั่ง เขาบอกให้ทำยังไงก็ทำทั้งที่ไม่รู้แต่ก็มีความตั้งใจเพราะถือว่าทำแล้วจะดี คนพวกนี้ก็น่านับถือเพราะไม่รู้เรื่องก็จริงแต่ว่าอุตส่าห์ตั้งใจทำ ส่วนประเภทที่สาม พวกทำบุญอย่างเสียไม่ได้ พวกนี้ก็คือ ก็พวกเดียวกับครูนั่นแหละฉันจะพูดตรงๆไม่เกรงใจกันละ ครูจะขึ้นบ้านใหม่เชิญแขกมาเสียเยอะแยะก็เพื่อจะเอาของขวัญเอาเงินช่วย ในบัตรเชิญเนี่ยไม่ได้บอกเลยว่าเชิญแขกมาเล่นไพ่ บอกว่าเชิญมาฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เอาพระบังหน้าไว้ก่อนยกการทำบุญเป็นใหญ่ แต่ถึงเวลาพระสวดมนต์กลับไม่สนใจ ไปเห็นอย่างอื่นสำคัญกว่า ขาไพ่ยังขาดอยู่ตัวเจ้าภาพเจ้าของบ้านต้องลงแทน แล้วให้พระนั่งรอ แล้วถึงคราวพระสวดมนต์ ธรรมดาคนเป็นเจ้าภาพเจ้าของบุญเขาต้องนำหน้าแขก คือต้องตั้งใจฟัง เพราะว่ามนต์ที่ท่านสวดเนี่ย ล้วนให้เกิดสวัสดิมงคลแก่ตัว แต่ครูกลับเห็นว่าไม่สำคัญหนีพระไปรับแขกเสีย บางรายที่เห็นมาเช่นตอนเลี้ยงพระ ตัวเจ้าภาพจะต้องประเคนเองแต่กลับไปอยู่ข้างหลังยุให้คนอื่นให้เข้าประเคนแทนคล้ายกับว่าไม่เต็มใจจะเลี้ยงพระ ซ้ำรายตอนที่พระให้พร กลับนั่งเฉยไม่สนใจ อย่างนี้นะ่ะส่ออัธยาศัยให้เห็นชัดทีเดียวว่าไม่อยากจะทำบุญทำทานอะไรหรอกแต่ต้องทำไปอย่างเสียไม่ได้อย่างนั้นเอง เดี๋ยวนี้คนพวกนี้มีมาก พวกทำบุญอย่างเสียไม่ได้เอาพระไปร่วมงานคล้ายกับเป็นเครื่องแสดงอวดแขกเรือว่าฉันทำบุญ ไอ้เรื่องของการทำบุญของคนทุกวันนี้มีอยู่3อย่างอย่างที่ฉันว่ามาเนี่ยจริงหรือไม่จริงล่ะครูไหนลองว่ามามั่งสิ พูดจบนี่ครูสมพงษ์ สีหน้านี่ เจือนไปถนัดใจเลยแม้ว่าจะไม่พอใจที่ท่านว่าต่อหน้าผู้คนแต่ก็เกรงใจไม่กล้าเถียงท่านตรงๆปะโธ่หลวงพ่อ ก็พวกที่มาในงานผมเนี่ยเขาก็อยากจะหย่อนใจสนุกสนานกัน ผมไม่รู้จะไปห้ามยังไง ไม่ยอมให้เล่นเดี๋ยวเขาก็จะว่าเอาอ้าวว่าก็ต้องปล่อยให้เขาว่าสิครู เมื่อกำหนดจะทำบุญก็ทำ เมื่อจะเล่นก็เล่น ต้องแยกกัน ถึงคราวทำบุญก็ทำให้จริงอย่าเอาไพ่มาเกี่ยว ถึงคราวจะเล่นก็เล่นให้สนุกอย่าเอาพระเข้าไปยุ่ง ไอ้ที่ทำไปเนี่ยมันผสมผสกันนะเอาพระไปสวดมนต์ประชันกับวงไพ่ แต่พอถูกตำรวจจับกลับหาว่าทำบุญแล้วบุญไม่ช่วยทำบุญแล้วซวยอย่างนี้มันไม่ถูกกับเรื่อง มีตำรวจที่ไหนเขาจะจับเจ้าของบ้านพอเอาพระมาสวดมนต์ แต่นี่เล่นการพนันผิดกฎหมายก็ถึงต้องถูกเขาจับ แล้วยังจะมาหาว่าทำบุญแล้วซวยซะอีก เอาเถอะหลวงพ่อผมผิดไปละยอมรับว่าผิด ผมไม่แก้ตัวกับหลวงพ่อครับ แต่ว่าพวกผมอยากจะขอความกรุณาให้หลวงพ่อช่วยรดน้ำมนต์ให้พวกผมด้วยหน่อยนะมะ ผมต้องไปแกล่วในกรงขังทั้งคืนเนี่ยมันจะได้หายเคราะห์ร้ายสักทีนะพ่อนะ ไอ้น้ำมนต์ฉันนี่มันชอบกลนะครูนะ ครูต้องเข้าใจซะก่อนว่า มันจะแก้เคราะห์ร้ายนั้นไม่ได้ เพราะว่าเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายนี่เป็นเรื่องของบุญของบาป ซึ่งมีเขาเรียกว่ากรรมฤทธิ์ อันเป็นอิทธิฤทธิ์ต่างๆสารพัด กรรมนี่ไม่สามารถจะมีอำนาจ ไหนเหนือกว่าไปได้ เดี๋ยวฉันจะอธิบายเข้าใจเรื่องเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายสองอย่างนี้ซะก่อน ไอ้สิ่งพอใจของคนที่อยากได้เมื่อได้แล้วก็ภาคภูมิใจนี่เขาเรียกว่าเคราะห์ดี มีลาภได้เงินได้ทองถูกหวยได้ยศศักดิ์ได้ตำแหน่งหน้าที่นะ ถ้าได้อย่างนี้นี่พอใจยินดีนะแล้วถ้าได้โดยไม่นึกหมายคาดฝันมาก่อนก็เรียกว่าเคราะห์ดี โชคดี ส่วนอะไรที่คนไม่พอใจ เวลาไปประสบเข้าก็ทุกข์ระทมเขาเรียกเคราะห์ร้าย เช่นเสื่อมลาภต้องเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียง เสื่อมยศพลาดตำแหน่งหน้าที่รวมทั้งป่วยไข้บาดเจ็บ สิ่งต่างๆเหล่านี้คนไม่ต้องการไม่พอใจถ้าประสบเข้ากับตัวก็โศกเศร้าทุกข์ระทมเขาเรียกว่าเคราะห์ร้ายโชคร้ายนะ แต่ว่าเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายก็ตาม เป็นตัวผลเกิดจากเหตุคือการกระทำ ถ้าเหตุที่กระทำมันเป็นกุศลเป็นความดีนะผลของมันก็ออกมาดี แต่ถ้าที่ทำไปมันเป็นอกุศลเป็นความชั่ว วิบากก็สนองให้เกิดความทุกข์ยากเดือดร้อน น้ำมนต์เนี่ยเป็นน้ำที่ผู้มีศีลปลุกเสกโดยอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยประสิทธิ์ประสาทให้เป็นสวัสดิมงคล เพราะฉะนั้นคนไหนที่ชั่วช้าเลวทรามมีนิสัยชอบประพฤติใฝ่แต่อกุศลน้ำมนต์ย่อมล้างความชั่วที่คนคนนั้นทำไว้ไม่ได้ ส่วนใครที่ประพฤติในเรื่องของความดีทำดีเป็นนิสัย อย่างเนี้ยน้ำมนต์จะแทรกซึมช่วยให้เจริญขึ้นมาได้นะเหมือนกับผ้าเนี่ยถ้าผ้าเนื้อดีมีสีขาวบริสุทธิ์อยู่แล้วจะเอาสีอะไรย้อมมันก็ย่อมกลายเป็นสีนั้นไปอย่างสนิทแนบแน่น แต่ถ้ามันกระดำกระด่างสกปรกมาแต่เดิมนี่จะย้อมให้เป็นสีอื่นไปนอกจากสีดำนี่มันยากเหลือแสน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะให้ฉันช่วยรดน้ำมนต์เพื่อล้างซวยไล่เคราะห์ร้ายให้เนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะว่าอาจจะไม่สำลิดผลอย่างที่มุ่งหมายเพราะว่า ครูสมพงษ์กับพวกของครูที่มาแต่ละคนเนี่ย ฉันยังมองหน้าไม่เห็นเลยว่า ใครสักคนที่จะนิยมต่อกุศลกรรมนี้อย่างแท้จริงที่น้ำมนต์จะแทรกซึมเข้าไปให้เกิดสวัสดิมงคลได้ หลวงพ่อทองท่านพูดจบก็หยิบถ้วยน้ำชามาวาง รินน้ำชาในป้าน แล้วก็ยกขึ้นซดนั่งหน้าตาเฉยอยู่อย่างนั้นแหละ ครูสมพงษ์กับพวกนี้นั่งคอแข็ง ผิดหวังไปตามๆกัน เสร็จแล้วหลวงพ่อก็ตบท้ายบอก น้ำมนต์เนี่ยช่วยได้เฉพาะกัลยาณชน ส่วนผู้ประพฤติหยาบช้า น้ำมนต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยช่วยล้างบาปไม่ได้หรอกครู ครับวันนี้จะเล่าให้เห็นถึงเรื่องของเวรกรรมที่ทำกับพระ ผมเคยพบหลวงพ่อรูปหนึ่งท่านก็เล่าให้ฟังว่าสมัยที่ท่านและหมู่คณะสงฆ์มาจำพรรษาที่ สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด ยุคนั้นเป็นยุคบุกเบิกของพระสายป่า คือสายลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเนี่ย ก็เป็นธรรมดาอยู่เองเวลาพระไปธุดงค์ไปเทศไปสอนเนี่ย ก็จะต้องเบนความคิดเดิมของชาวบ้านคือการนับถือผีให้เปลี่ยนมานับถือพระ ย่อมเป็นเรื่องที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากเลย วัดในละแวกนั้นก็มีแต่เดิม แต่ว่าพระเณรที่จำพรรษาอยู่ ก็ไม่ได้มีความตั้งใจประพฤติตามพระธรรมวินัยแต่ประการใดเลย ไม่สามารถจะโน้มน้าวชักจูงชาวบ้านให้ดื่มด่ำในรสพระธรรมคำสอนได้ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เชื่อผีมากกว่าเชื่อพระ การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจนั้นย่อมเปลี่ยนแปลงได้ยากกว่าวัตถุ เรื่องภูตผีปีศาจนั้นถูกปลูกฝังกันมาชนิดฝังหัวแล้ว การที่จะยอมเปลี่ยนไปเชื่ออย่างอื่นนั้นย่อมยาก หลวงพ่อเล่าว่าขณะนั้นชาวบ้านในย่านนั้นแบ่งเป็น3กลุ่ม กลุ่มที่เชื่อในพระรัตนตรัยหนึ่ง กลุ่มที่ยังดูท่าทีและวางเฉยหนึ่ง แล้วก็กลุ่มที่ไม่ยอมเชื่อ แล้วต่อต้านด้วยหนึ่ง ในบรรดาแต่ละกลุ่มทั้งหมดนี้ท่านบอกว่ากลุ่มที่น่าจะได้รับความสงสารมากที่สุดก็คือกลุ่มสุดท้าย คือกลุ่มที่ไม่ยอมเชื่อแล้วต่อต้าน ท่านบอกว่าที่น่าสงสารก็เพราะว่า บุคคลที่มีไฟกองใหญ่ตั้ง3กองลุกโพลงอยู่ในหัวใจตลอดเวลานั้น ย่อมได้รับความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ไฟที่ว่าก็คือไฟโลภไฟโกรธไฟหลง บางคนถึงแม้ฐานะดีร่ำรวยแต่ว่าเขาไม่ได้มีความสุขเพราะวันทั้งวันจิตใจระอุอยู่กับความอยาก ความอิจฉาความอาฆาตมาตร้าย ยิ่งเห็นชาวบ้านเริ่มให้ความศรัทธาในคณะพระธุดงค์เขาก็ยิ่งรุ่มร้อนใหญ่ ในการต่อสู้ระหว่างฝ่ายธรรมะกับอธรรมนี้บางครั้งก็แทบไม่น่าเชื่อเลยว่า มันจะเป็นไปได้ หลวงพ่อเล่าว่าฝ่ายต่อต้านนั้น จะทำทุกรูปแบบที่จะขับไล่พระธุดงค์คณะนี้ให้ออกไปจากท้องถิ่นของเขา อย่างเช่นสถานเบา เขาก็จะเที่ยวยุแย่ในบรรดาญาติมิตรว่าพระเหล่านี้เป็นพระบ้าวันทั้งวันเอาแต่นั่งหลับตาหรือไม่ก็เดินวนไปวนมาอยู่ที่เดียว ข้าวปลาอาหารก็เทรวมกันลงไปในบาตรหมดกินเหมือนหมูเหมือนหมา สารพัดที่เขาจะพูดยุแย่ให้คนอื่นเห็นคล้อยตาม หนักขึ้นมาหน่อยก็แกล้งเอาอาหารบูดเน่าสกปรกห่อใส่บาตรเวลาท่านออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ในยามเช้า บางรายนี่หนักจริงๆถึงกับเอาอาวุธปืนไปยิงสัตว์เล็กสัตว์น้อยแถวแถวบริเวณที่พระสงฆ์องค์เจ้าท่านทำความเพียรอยู่ ทำนองไปข่มขู่ให้พระกลัว ญาติโยมที่เขาศรัทธาต่อพระธุดงค์คณะนี้ทนดูไม่ได้ ไปว่ากล่าวตักเตือนก็กลับถูกตีรวนหาเรื่องไปต่างๆนานา แต่ถึงแม้ว่าฝ่ายต่อต้านจะก้าวร้าวข่มขู่อย่างไรก็ตาม คณะสงฆ์ผู้มุ่งในความหลุดพ้นเหล่านี้ท่านก็ยังคงถือเอาความสงบเป็นที่ตั้ง ท่านมีแต่การให้อภัยอโหสิกรรมต่อผู้ที่ยังมืดมน ท่านถืออุเบกขาธรรมเป็นที่ตั้ง ซ้ำยังตักเตือนญาติโยมซึ่งมีศรัทธาต่อพระรัตนตรัย ว่าไม่สมควรอย่างยิ่งจะไปตอบโต้กับผู้ที่ยังเห็นผิดเป็นชอบอยู่ ในบรรดาผู้ ต่อต้านทั้งหมดแล้วเนี่ย นับได้ว่าเจ๊ขวดเนี่ยเป็นผู้นำ เนื่องจากแกเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดีและเพราะฐานะดีนี้เองแกก็ใช้อำนาจเงินและอิทธิพลออกทำการรวบรวมหาพรรคพวก ต่อต้านพระธุดงค์ แกมักจะเป็นคนคอยบงการถึงวิธีการต่อต้านในรูปแบบต่างๆ แล้วบรรดาลิ้วล้อก็จะออกปฏิบัติการตามคำสั่งแล้วแต่ความถนัด เจ๊ขวดมีอาชีพหลักก็คือขายหมูขายทั้งหมูเป็นแล้วก็หมูชำแหละ อาชีพรองก็คือเปิดบ่อนการพนัน ทุกเช้าเจ๊ขวดจะออกไปควบคุมลูกน้อง ที่จะเอาหมูไปฆ่ายังโรงฆ่าสัตว์ แล้วก็กำกับการแสดงไปจนถึงเนื้อหมู ไปเขียงที่ตลาดสดแกถึงจะกลับ กว่าฐานะแกจะเป็นปึกแผ่นขึ้นมาได้ไม่ทราบว่าหมูต้องตายไปเพราะคำบงการของแกกี่ร้อยกี่พันตัว พอตกสายหน่อยบรรดาขาไพ่ขาโบกโบกนี่เป็นการพนัน ชนิดหนึ่ง ชอบเล่นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เสร็จแล้วก็จะทยอยมารวมตัวกันที่บ้านเจ๊ขวดนะเพราะว่าบ่อนเถื่อนแห่งนี้เปิดมาตั้งนานแล้วจนเป็นที่รู้จักกันทั่ว ก็บรรดาขาโบกขาไพ่ทั้งหลายนี่แหละที่เจ๊ขวดแกเกลี้ยกล่อมให้เข้าขบวนการเดียวกับแก แกใช้วิธีหาเสียงแบบผู้แทน มีทั้งการล้มหมูเลี้ยงเหล้ายากันแล้วก็โฆษณาชวนเชื่อต่างๆนานา ซึ่งบรรดาลิ้วล้อบางคนก็เป็นเดือดเป็นแค้นพระตามคำชักชวนของเจ้าพ่อไปด้วย แล้วก็มีอีกไม่น้อยที่เอออไปด้วยเพราะว่าเห็นแก่ลาภปาก เวรกรรมว่าไม่รู้ว่าแกเป็นเดือดเป็นแค้นอะไรนักหนาแกถึงได้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวหลงเมามัวสร้างเวรกรรมขนาดนั้น นับวันเจ๊กหวดก็ยิ่งทวีความรุนแรงของการต่อต้านพระยิ่งขึ้น แกแสดงออกด้วยการประกาศ จะจัดงานฉลองศาลปู่ตาประจำคุ้ม3 วัน 3 คืนแกบอกว่า เนื่องจากปีนี้กิจการขายหมูเชือดหมูของแกเจริญรุดหน้ากว่าทุกปีเพราะว่า หมู ราคาดี มีการเตรียมงานอย่างใหญ่โต แกกำหนดงาน เอาวันแรกของงานฉลองศาลปู่ตาของแกให้ตรงกับ วันวิสาขบูชาครับวันเพ็ญเดือน 6เพราะว่าแกรู้มาว่าในวันนั้นนะพระป่าจะมีการแสดงพระธรรมเทศนา โดยพระอาจารย์ของคณะพระธุดงค์ แกก็คุยว่าลองแข่งกันดูสิ ระหว่างพระผีบ้า กับดนตรีลิเก หนังเหล้ายาที่แกจะหามาเลี้ยงชาวบ้านเนี่ย คนใครจะมากกว่ากัน นะ ความมืดมนของคนคนนี้มีมากขนาดไหน แต่แล้วก่อนที่งานฉลองของเจ๊กฮวดจะเริ่มขึ้นไม่กี่ชั่วโมง แกก็เริ่มมีอาการป่วยอย่างฉับพลันทันที แกมีอาการป่วยที่หนักและพิสดารมากจนญาติของแกต้องประกาศล้มเลิกงานฉลองผีของแกไป หลวงพ่อเล่าว่าอาการป่วยของเจ๊กฮวดที่ชาวบ้านทั่วไปเห็นก็คือ จะมีการ ชักกระตุกเป็นพักๆในขณะที่ชักนี่แกจะกรีดเสียงร้องดังเหมือนกับเสียงของหมูตอนที่ถูกลากเข้าสู่โรงฆ่าสัตว์ไม่มีผิด ร้องกรีดกรีดโหยหวนแทบไม่น่าจะเชื่อว่าคนจะมีเสียงร้องออกมาอย่างนั้นได้ ในระยะแรกๆเมื่อแกไม่ชัก ก็จะมีอาการเหมือนกับคนปกติทั่วไปพูดคุยกันรู้เรื่องกินข้าวกินปลาได้ แต่ถึงบทจะชักก็ชักขึ้นมาเฉยๆเงินทองที่มีอยู่มากมายก็ถูกนำมาใช้ในการรักษาพยาบาลอย่างไม่อั้น หมอที่ไหนว่าดีก็หอบหิ้วกันไปรักษาหมด แต่ผลที่ออกมาก็คือหมอไม่สามารถจะรักษาได้ และที่ซ้ำร้ายก็คือหมอบางคน บอกว่าหาสมุฏฐานของโรคไม่พบ นับวันคนที่รู้จักกันและบรรดาลิ้วล้อก็เริ่มหายหัวไปทีละคนสองคน เมื่อเห็นลูกพี่มีอันเป็นไปด้วยโรคพิสดารก็ชักจะแหยงแยงกันคงจะมีแต่ลูกเมียเท่านั้นที่ทนเฝ้าดูแลกันไป อาการของเจ๊กฮวดทรุดลงเรื่อยๆอาหารที่เคยกินได้ก็กลับไม่ยอมกิน ชอบทำตาเหม่อตาลอยแล้วก็ทำปากขมุบขมิบเหมือนกับจะพูดอะไรออกมาแต่ก็พูดไม่ออก อาการชักก็ชักถี่มากขึ้นชักบ่อยเข้า คือตอนเริ่มป่วยนี่ชักวันหนึ่ง 7-8 ครั้งพอมาระยะหลังนี่เพิ่มเป็นวันหนึ่งเกือบ20 ครั้ง แล้วหนักเข้าจริงๆเสื้อผ้าก็ไม่ยอมนุ่งลูกเมียนุ่งให้ก็ฉีกทิ้งหมด ชักหรือไม่ชักก็ร้องกรีดกรีดสลับกับเสียงครางฮือฮืออยู่ตลอดวัน สารรูปของแก จากแจ็คขวดคนเดิมเคยอ้วนท้วนสมบูรณ์เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเนื้อตัวเน่าเฟะหมดเหม็นคละคลุ้งเพราะว่านอน เกลือกกลิ้งขี้เยี่ยวอยู่ตลอด ตกตอนดึกๆด้วยแล้วเสียงกรีดร้องของแกยิ่งก้องไปไกลจนกระทั่งคนได้ยินเนี่ยขนหัวลุกทีเดียว แล้ววันสุดท้ายแห่งชีวิตมืดของแกก็มาถึง วันนั้นไม่ทราบว่าเป็นความเผลอเรอของใครที่ไม่ได้ดูแลประตูห้องที่ใช้ควบคุมแกไว้ คงจะเป็นเพราะลูกเมียทนความจำเจอยู่ในสภาพที่ต้องยอมรับอาการป่วยของเจ๊กฮวดจนเกิดความเคยชินก็เลยไม่ได้ใส่ใจดูแลแกนักในระยะหลังๆความเผลอเรอก็เกิดขึ้น ตกดึกคืนนั้นเจ๊กฮวดก็วิ่งหนีออกจากห้องขังที่ใช้ขังแกอยู่ ห้องนี้อยู่ชั้นล่างของบ้านสองชั้นหลังใหญ่ แกโซซัดโซเซร้องกรีดกรีดไปในความมืด กว่าลูกเมียจะรู้ตัวออกตามกันทันก็สายซะแล้ว ศพของเจ๊กฮวดนอนจมปลักควายริมทุ่งที่จะขึ้นชายป่า ที่คณะพระธุดงค์ท่านตั้งขึ้นเป็นสำนักสงฆ์ หลวงพ่อ ท่านเล่าให้ฟัง ท่ามกลางความเงียบสงบของผู้ที่นั่งรับฟังในวันนั้น แล้วท่านก็บอกว่า จนกระทั่งบัดนี้ ก็ยังไม่มีใครรู้ว่า ทำไมก่อนตายเจ๊กฮวดถึงได้มุ่งหน้าไปทางที่ตั้งสำนักสงฆ์